สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้เฮาอยู่ที่ จังหวัดศรีสะเกษ บ้านอิหยังบุพี่น้อง ข้อยลืมชื่อบ้าน อยู่พระธาตุหนุนดวง อยู่อุทุมพรพิสัยนะครับ ช่วงนี้เวลา 6 โมงพอดีพอดีนะครับ ฮ้านพระของเฮา พุ้นน่ะ นางอันสนมเสนาเพิ่นกำลังกางผ้าสาดอยู่พุ้น อันนี้บรรยากาศเต็นท์รวมก็คือครื้นแท้มื้อนี้ ป๊าด แต่อยู่ตลอดเนาะ อบอุ่นเนาะ ทีมงานฉากของเฮานะครับ ตะเว็นบ่ทันได้ตกดินเด้พี่น้อง ตะเว็นงามงาม เมื่อคืนนี้เป็นหน้าที่ของทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ทำการแสดง มื้อนี้เป็นหน้าที่ของทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ พี่น้องครับ นี่วัดเพิ่น พาย่างไปเบิ่งนะครับ ระบบหน้าเวที ระบบเครื่องเสียง ระบบจอติดตั้งแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พี่น้องครับ หน้าฮ้านหน้าเวทีของเฮาก็มีพี่น้องมาปูสาดปูเสื่อคือเก่านะครับ ก็สิสาดสิบ่ค่อยเต็มปานใดพี่น้อง เพิ่นก็สิค่อยทยอยมานะครับ ถ้างานเก็บบัตรสิเป็นประมาณจั่งซี้นะครับ เนี่ย แต่ก็มีคุณยายมานั่งอยู่เด้ล่ะ เว้าแล้วก็ได้เนาะ อ้าว ฟ้าคืองามแท้พี่น้องล่ะ ลงกลางท่งอยู่ข้างวัดนะครับพี่น้อง บริเวณวัด วัดเพิ่นงามงาม ตาสะออนวัดวาอารามเพิ่นคือหยังเด้พี่น้อง อุ่นใจอยู่ดอกนะ เพราะว่าเห็นสาดเห็นเสื่ออยู่ ระบบจอข้างนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับ ระบบจอ ระบบเครื่องเสียง ติดตั้งแล้วนะครับ รอระบบฉากพี่น้อง ทีมงานฉากเขาเจ้ากำลังเร่งติดตั้งนะครับ มื้อแลงนี้นะครับ ทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์มีการไลฟ์สดนะครับ ชมฟรี แล้วแต่พี่น้องสิสนับสนุนทางแฟนเพจเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ทีมงานตากล้องของเฮามาแล้วนะครับ เบิ่งสองอ้ายนี่ละมาแต่ไสนี่
ไปนอนไสลูกพี่
เทิงรถแล้ว
จั่งบ่เปียเนาะ
เมินตาบ่ขึ้นเนาะ มันเมื่อยหลาย คันแม่นตายก็แม่นเขาบ่เห็น เออ เห็นว่าอีเอกยันอยู่เบิดมื้อ อีเอกฮ้อน อีเอกยันอยู่หึมๆ อยู่ เอาบ่นี่สิพากันไปไสนี่ สิพากันไปไสนี่
ไปเบิ่งเขาแข่งวอลเลย์
อ้าว วอลเลย์ซะอีก
เอานี่ดิ เขาแข่งวอลเลย์อยู่นี่
เอา อยู่วัดเนี่ย
แม่น อยู่ในวัด
เอามาสร้างว่าแท้
อยู่ข้างโบสถ์
ป๊าด สะออนวัดวาเขาเจ้า เอา อาพวงเราคือได้ซ้อน อาพวงเราคือได้มีซ้อนผู้บ่าวเหรอ เอาแบบใดนี่ เอาแบบใดอีก สูตรใด ชนิดใดนี่ ชนิดใดคือได้ไปนำผู้บ่าว
พี่น้อง
ฮะ
พี่น้อง
เอา คือสิมีพี่น้องสู่บ้านแท้
นี่พี่น้องเฮือนเพิ่นอยู่นี่ บ่ได้มายามเพิ่นจักเทื่อ
เอา แม่นบ่น้อ คือเป็นหน้าซื่นตาบาน ท่านอันซ้อนรถมานำพ่อชาย
พี่น้อง
ผู้งามจ้ะพี่น้อง ได้หยังล่ะนะ
เพิ่นแจงอันนี้ให้แจงปลา
ติ เออ สิย่างไปหาเด้อ
เออ
อะไรก่อน
น่ารักไหมครับ
เออ
หมอลำซานเล่า ซานเล่าแม่ ซานเล่าบันเทิงศิลป์นะแม่นะ ครับ ขอบคุณ ขอบคุณนะครับ
เบิ่งบาดนี่พี่น้อง วัดวาอารามมันจะได้มาเป็นตาสะออนกระดอกกระเดือแท้
โอ้ย แกนบ่ว่าบ่ เพลงที่กำลังมาแรง เพลงที่กำลังดัง
อันนี้ทีมสอยดาวนะครับ
ตลอดทุกฤดูกาลนะครับ มนต์แคนแก่นคูน วาสนาร้อนนาหนาว ออกยามใดดังยามนั้นทุกชุดครับ มนต์แคนแก่นคูน
อันนี้กองสอยดาว
เวทีเครื่องเสียงสุขใจนะครับ
บาดนี้ พี่ บาดนี้
เต็มวงนะครับ เต็มวง มนต์แคนแก่นคูน
นะครับ พี่อะไรใจดีป่านนี้เนี่ย
ตะออนซอนเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วที่รู้จักมนต์แคนแก่นคูนก็จะเป็นนักร้องไทยบ้านเฮาเพื่อชีวิตเนาะครับ เสถียรทำมือตั้งแต่ก่อนเนี่ยเพิ่นดังดัง โอ้ย ตั้งแต่อยู่กรุงเทพฯ เจ็บเมื่อไรก็โทรมา เพิ่นว่า โอ้ย มื้อวันที่ 17 เด้อ เป็นหน้าที่ของเสถียรทำมือ พบพ้อกันดูดู เพิ่นไปเตะบอลกับผู้จัดการบุญมาซาว ทีม
ป๊าด พี่น้อง
เพิ่นว่า ไปเตะ
มางามแฮงแท้
ดูดู ผู้บุญมาซาวเนี่ยเพิ่นก็มักเตะบอล เพิ่นก็เลยมามักเตะบอลนำเขา
แล้วก็
ได้ยินผู้ใดเนาะว่าเพิ่
ขอบคุณ
นดังเรื่องตะกรุดว่าซั่น
ผู้ ญาติธรรมทั้งปวง ที่ได้ล่วงเลยมาเป็นเวลา3 วันตั้งแต่เปิดวันกวยโลกนะครับวันกวยโลกของศรีสะเกษเรา
ป๊าด
สมาคมกวยโลกมาจัดอยู่ที่
พี่น้องหมู่เจ้าเบิ่งวัดวาอารามเพิ่น
ขอให้มั่งให้มีทำอะไรก็ขอให้ได้เป็นเศรษฐีหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง
ป๊าดโธ
นะ
่ๆๆๆ
แล้วท่านก็สามารถขึ้นไปชมความงามขององค์พระธาตุได้9 ชั้นนะคุณโยมมีอยู่9 ชั้น
ก็หลายล้านนะครับ ฉะนั้นก็ สมาคม ได้รับปัจจัยได้รับเงินจากเจ้าคุณ
ขึ้นไปได้เลยไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดแต่
ก็มาจัด
ท่านสามารถขึ้นไปชมได้เลยทั้ง9ชั้น
เพื่อ
จิตรกรรมฝาผนังสวยแล้ว
อยู่ในลาน
ป๊าด
ก็มี
ธาตุหนุนดวง
พระแต่ละปางประดิษฐานอยู่แต่ละชั้นต่างๆ
ฉายานามเต็มคือ
จนถึงชั้นที่ 9
มหาเจดีย์พุทธคม ยา
หมู่เจ้าเบิ่ง
ท่าน
รัตนบุรี
บริเวณวัด
สามารถแวะเวียนเข้ามา
ศรีนครลำดวน ความหมายว่า
ทำบุญได้ทำบุญโลงศพตามกำลังศรัทธามี100ทำ100 มี
มหาเจดีย์ นั้น
1,000 ทำ 1,000 หรือมีเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นไม่ได้บังคับกัน
มันมาจากพุทธกาลเพราะว่า
มี5 บาททำได้ไหมคุณยายมี5 บาททำได้ไหมทำได้คุณยาย ยายเดินเข้ามาเลยมาทำบุญโลงศพมา ทำบุญให้กับศพไร้ญาติกัน มาบูชาผ้าขาวผ้าห่อศพกัน
ทางนั้นก็สิเป็นเจดีย์เด้พี่น้องฝั่งนั้นก็สิเป็นเจดีย์อันนี้สิเป็นโบสถ์อันนี้หลวงปู่
นะเป็นการต่อยอดถือว่าเป็นการแก้เคล็ด
นะครับสาธุ
ให้กับตัวเองบางคนดวงตกปีชง บางคนอาจจะไม่เชื่อเรื่องการชงอาตมาก็ไม่ได้แนะนำหรือไม่ได้ให้โยมไปเชื่อในการ ชงหรือการสายมูของทาง ครูบาอาจารย์ที่ท่านดูดวง แต่บางท่านนั้นก็ประสบผลสำเร็จหรือพบเจอกับสิ่งตัวเองมันเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติมันเป็นสิ่งที่
โอ้ยออนซอนออนซอนพี่น้องเอ้ย ได้หยัง เออ
บางคนก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดมันก็เกิด
เออออนซอน
นะเพราะฉะนั้นอาตมาจึงนำพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของแผ่นดินใหญ่ของมูลนิธิ
พี่น้อง
แล้วก็มา ตั้ง
ความหมาย
ให้คุณโยมได้ร่วมบุญกัน
ใน ญาติ
ได้มาสร้างบ้านให้กับศพไร้ญาติได้มาสร้างที่อยู่ให้กับศพที่อนาถากันแล้วก็ยังมีการบูชาผ้าขาวห่อศพ
ได้รับสร้างตามพุทธยาน ส่วนตัวถ้า ผมขอละไว้เพียงผู้เดียว
ผืนละ60 บาทคุณโยมโยมเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะ
ท่านเป็นเจ้าคุณแล้ว ทำไมจึงเป็นพระวชิระ
แล้วก็เอาสตังค์หยอดใส่ตู้แล้วก็เดินมาตรง
เป็นพระครู
โลงฝั่งนี้โยมอธิษฐานข้าพเจ้าชื่ออะไรก็บอกไป
สูงกว่าพระ แต่ขออโหสิกรรมกับจะกล่าวเบื้องต้นว่า
นามสกุลเท่าไหร่
ออนซอนออนซอน
ได้ฉายา
ก็บอกไป
ออนซอนพี่น้องเอ้ย
นามใหม่ว่าพระวชิระนั้นคือ
แล้วอธิษฐานขอบริจาคหีบศพ
เป็นฉายานามของพระบาทสมเด็จ
ผ้าขาวห่อศพได้เลย
เรียนเชิญทางนี้เลยจ้ะทางนี้
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10 ของ
เป็นการสร้าง
เลยจ้ะ
เรา
มหาทาน
ใบละ 20
คือ
บารมีครั้ง
บาท
วชิระ
ใหญ่นะคุณโยม
ใบละ 20 บาท
เกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นคือขายโลก
ทำกับคนตายถือว่าเป็นบุญใหญ่
นี่ครับปูน
เพราะเป็นบุญที่เราไม่เจาะจงเป็นบุญที่สร้างแล้วเกิด
ท่านพระราชทานนาม
หนุ่มหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์เพิ่นมาเอาโทรศัพท์ผม
พูดง่ายๆ เมื่อเราทำบุญแล้วมีความสุขไหม
ขอเบอร์ลายเซ็นมาเด้อผู้สาวผู้แสผู้สาว
ถ้ามีความสุขนั้นเป็นชื่อของบุญ
มื้อแลงนี่เพิ่นแต่งตัวจำบ่ได้
ความสุขเป็นชื่อของบุญนะถ้าทำแล้วมีความสุข
มื้อแลงแต่งตัวแล้วจำบ่ได้เด้ ตอนนี้ฝากขอเบอร์โทรเด้อ
10 ข้อ 20 ข้อไม่มีใคร
ครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
ขณะที่ท่านก็ไม่ให้เรา
มาบาดนี้พี่น้อง ไปเบิ่งระบบเวทีของเฮาอีก นะครับ ก่อนสิปิดท้ายรายการ นะครับ ตอนนี้6 โมงกว่าพี่น้อง เวลา6 โมงกว่าแล้วพี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ ทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์มื้อแลงมีสตรีมไลฟ์สดนะครับชมฟรีแล้วแต่พี่น้องที่สนับสนุนทางแฟนเพจ นะครับอย่าลืมติดตามให้กำลังใจทีมงานลูกหลานเด้อวันแห่งความรักครับพี่น้อง14 กุมภาพันธ์มื้อนี้ ให้พี่น้องสุขสมหวังกับความรักสุผู้สุคนเด้อผู้ใดบ่ทันมีคนรักก็ขอให้ นะครับพบเจอเนื้อคู่ถ้าผู้ใดมีเนื้อคู่อยู่แล้วก็ขอให้ฮักกันไปโดนๆนะครับสำหรับซุมคนโสดนี่ก็ อยู่ไปจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะอยู่นำพี่นำน้องอยู่นำ แฟนคลับแฟนเพลงไปจั่งซี้ล่ะซาบ่ได้ดอกคนบ่มีไผ นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับพี่น้องครับไว้เจอกันตอนเย็นนะครับ